ครับสวัสดีครับผม พอกันดีแล้วครับก้อนคำอิสานบ้านแมดครับพี่น้องครับ เมื่อนี้ ผมสินับติดตามพ่อเจริญพัฒนา ของเฮียตุ้ยไม่อีกแล้วครับขั้นนี้เป็นขั้นที่สองครับพี่น้องครับ ขั้นนี้ขั้นที่สองมาเกี่ยวเข่าของพ่อใหญ่อูดครับพี่น้องครับ พ่อใหญ่อูดบ้านแมดนี่ครับพี่น้องครับ อันนี้ขั้นที่สองเนอะครับพี่น้องครับ พูนขั้นที่หนึ่งไถอยู่พุ่นครับ ว่าแม่นครับขั้นที่หนึ่งเกี่ยวอยู่พุ่นครับ หน้าของไอ้ พ่อใหญ่สร้าง จันทชำนีครับ อันนี้หน้าของพ่อใหญ่อูดครับพี่น้องครับ ครับภาพอาจจะย้อนแสงจักหน่อยเด้อครับพี่น้องครับ ครับอันนี้คือหน้าพ่อใหญ่อูดครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับ เป็นหยังพี่น้องเพิ่นคือจังเฮ็ดนาปรังรอบสองครับพี่น้องครับ ก็เพราะว่า เพิ่นเฮ็ด ป้องกันไว้เพื่อหน้าปี บ่ได้ดำครับพี่น้องครับบ่ได้เกี่ยวครับบ่ได้ดำบ่ได้เกี่ยวครับพี่น้องครับ เพื่อน้ำท่วมครับพี่น้องครับ ถ้าเกิดนาปรังเฮ็ดนาปรังแล้วแล้ว ถ้าเกิด น้ำมามากก้อนหน้าแห้งแล้งก็ได้เกี่ยวนาปรังรอบสองครับพี่น้องครับก็คือจังที่เห็นเห็นนี่แหละครับพี่น้องครับ พ่อแม่พี่น้องมันก็ได้เกี่ยวเขานาปรังทวนนาครับพี่น้องครับ ผู้ใดเฮ็ดนาปีก็ล่อเกี่ยวเขานาปีครับพี่น้องครับ ผู้ใดเกี่ยวเขานาปรังก็ ก็ได้รอบสอง ขันฝนบ่ตกน้ำท่วมก็เฮ็ดนาปีได้อีกครับพี่น้องครับ เฮ็ดได้อีกรอบนึงครับพี่น้องครับเป็นสามรอบเลยครับพี่น้องครับ เกี่ยวเขาได้สามรอบเลยครับพี่น้องครับ รับเงินหนอๆครับพี่น้องครับ รับเงินหนอๆเห็นเลยครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับแปลงนี้บ่มีน้ำบันไดครับ น้ำบ่ใครมีครับ แต่ว่าทางผีหลายครับพี่น้องครับแต่ว่าเพิ่นเกี่ยวแล้วครับ เดี๋ยวผมถ่ายหน้าพ่อใหญ่อูดแล้วแล้วก่อนเด้อครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมก็จะไปถ่ายพูนครับรถไถ อีกคันที่หนึ่งครับเกี่ยวเขาหน้า ลุงช้างอยู่ครับจันทสำนีครับพี่น้องครับเดี๋ยวเสร็จจากหน้าพ่อใหญ่อูดผมก็จะไปพุ่นแล้วครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมจะแทงให้เบิ้งด้วยครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับ ผมก็สิจากไปก่อนเด้อครับพี่น้องครับ ตอนนี้ผมกำลังเกี่ยวเขาหน้าพ่อใหญ่อูดอยู่ครับผมก็สิจากไปก่อนเด้อเดี๋ยวครับ เด้อครับพี่น้องครับ อย่าลืมหักก้อนคำนี้ขอเดินโดนเด้อครับพี่น้องครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เด้อครับพี่น้องครับ คลิปหน้าพบกันไหม สวัสดีครับผม <laughs> มาบ่ทัน